สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่ในช่อง Crazy เกมแปลกวันนี้ผมจะมาเล่น Strongest Battleground นะครับ นี่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะแล้วก็ไม่ได้เล่นนานเลยด้วย เล่นโคตรกากเลยอ่ะเล่นไม่เป็น คือ เดี๋ยวหาคนตีก่อนเขาจะได้แบบมาไล่เราแล้วเราก็เดี๋ยวหาวิธีสู้เอานะ นี่ โอ้ ไม่โดน โอ้โห เล่นไม่เป็นอ่ะโอ้ โอ้ my god หนีดีกว่าอยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไง อ้าวมีคนตีไปแล้วอ่ะ ขอโทษนะครับที่มันแหลกอ่ะมันแหลกๆนะครับเครื่องผมมันไม่ค่อยกากเอ้ยเครื่องผมมันกากเครื่องผมมันกาก มันแบบแหลกมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันวิ่งหนีวะมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเดี๋ยวไล่ตามไปไล่ตามไปฆ่าเลยนะ เอ้าโอ้ยจะสู้ไงวะโอ้ แค่ตามเรายังกากเลยอ่ะโอ้มันวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วไม่ กลับมาก่อน โอ้โหเลือดจะหมดแล้วว่ะ จะสู้ยังไงเลยแบบนี้ล่ะ มันวิ่งหนีอีกแล้วโอ้ my god เลือดจะหมดแล้วนะ เราสู้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหตายดีกว่าแบบนี้สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะฆ่าเลยโอ้ เดี๋ยวหาคนสู้อีกดีกว่า หยิบถังขยะมาปาใส่เลย มันอยู่ไหนกันวะ ปาใส่ดัมมี่แล้วกัน นู่นนะมั้งตัวเนี้ย ต้องสู้อุ้ยโดนตีเลยอะไรเนี่ยโอ้ย ตัวนั้นละกันตัวนั้น โอ้โหมันเปิดอันตีอีก โอ้มันไม่สนใจเรากันเลยว่ะ ตีเบคอนเหรอโอ้ หาใครสู้ดีละเนี่ยแบบนี้ โอ้นี่ไงไม่ต้องหาเลยดี ตายเลยเหรอโห เกิดใหม่เดี๋ยวไป หาคนต่อสู้ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมคนนี้เขาไม่ใส่เสื้อ เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว เราเป้าหมายไว้คนหนึ่งเดี๋ยวเราไปฆ่าไอ้คนนั้นดีกว่า มันสู้กับเบคอนอยู่พอดีด้วย อุ้ยเบคอนปาถังขยะใส่เลย เมื่อไหร่จะตีโดนเนี่ยว้าดี นี่มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วว้าตีมัน เอ้าคนขัดอ่ะโอ้โห มันโดนลาดเลย จริงๆเราไปลาดเขานั่น อะไรอ่ะทำไมมันเสียงดังจัง อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันคืออะไรวะ คืออะไรเนี่ย นี่ไงได้สู้แล้วได้สู้แล้วตีไปเลยตูม ฮ่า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 โอ้โหมันมีคนมาแย่งอีกแล้วว่ะโอ้โห อ่ะตีตูม จับทุ่มพื้นปา เตะที โอ้ยอะไรเนี่ยกูไม่ได้สู้กับมึง เปิดอันติเลยละกัน ตูม อยู่ไหนวะไล่ตามมัน ไล่ฆ่าเลยอ่ะโอ้โหมันจะมีคนล้าด้วยดิอย่าล้านะอย่าล้าขอร้องอย่าล้า ว้าคาซีนขึ้นแบบนี้โดนใช่ไหมน่ะ หรือไม่โดน อย่าบอกนะเราไม่ได้ติดใครเลยอ่ะ ไม่โดนใครเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกูไม่ได้จะสู้กับมึงนะ โอ้โห ปิดคลิปเลย